สวัสดีครับ ร้านเมืองเลยโซลาร์เซลล์ครับ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ วันนี้นะครับติดตั้ง hybrid off-grid นะครับ อินเวอร์เตอร์ สามพัน วัตต์นะครับ Max Sky นะครับ เป็นแบบหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับ ใช้แผงนะครับโพลีสามร้อยสี่สิบ วัตต์ สี่แผ่นด้วยกันนะครับ จับขนานลงมานะครับ หนึ่ง string นะครับ เจ็ดสิบสอง โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับ อยู่บ้านสวนนะครับ ไม่มีไฟฟ้านะครับ แบต สองร้อย แอมป์ สองลูกนะครับ ระบบ ยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า แบต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับ เจ็ดสิบเจ็ด ตอนนี้ไม่มีแสงแดดแต่ก็มา สิบเอ็ด แอมป์ นะครับ เจ็ดสิบเจ็ด โวลต์นะครับ แผงมานะครับ เจ็ดสิบเจ็ด โวลต์นะครับ แบตเตอรี่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ตอนนี้มีการใช้โหลดแค่หลอดไฟ หนึ่ง หลอด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับ ตู้คอน sumer นะครับ ระบบป้องกันนะครับ ฟิวส์นะครับ กันฟ้าผ่า แผงโซลาร์เซลล์ กันฟ้า เอ ซี ใช้งานแล้วก็แบตเตอรี่นะครับ นี่ครับ เป็นบ้านสวนที่ไม่มีไฟฟ้านะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ใช้อะไรได้บ้างนะครับ ยกเว้นเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ หรืออุปกรณ์ไฟฟ้าที่เกินกำลังของอินเวอร์เตอร์ สามพัน วัตต์นะครับ นอกนั้นใช้ได้นะครับ นี่ครับ หรือมีไฟฟ้าอยากประหยัดไฟก็ใช้ตัวนี้ได้ครับ ผสมไฟได้ครับ เป็น hybrid off-grid นะครับ นี่ครับ แบตนะครับ สองร้อย แอมป์ฮาวนะครับ สองร้อย แอมป์นะครับ สิบสอง โวลต์ สองร้อย แอมป์นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับ ในการติดตั้งนะครับ ที่ร้านเมืองเลยโซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม หนึ่ง สาม เก้า เก้า หนึ่ง แปด สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ